โอ้อลังการ I work at school I work at school เซลหญิง ฮัลโหลฮะฮะ ฮัลโหล เฮ้ยใหญ่กว่าเดิม
ลอยลอยกระทง
และพิเศษมาก ๆ นะคะสำหรับช้อปตามปี้เทปนี้เรามี voucher มาแจกด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการช้อปตามปี้ รายการที่จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปซื้อทุกสิ่งอย่างที่อยู่ในแอป Shopee จ้ะ ทุกวันนี้ค่ะเขามีสิ่งที่เรียกว่านวัตกรรมนะคะ ที่เรียกว่าไมโครโฟนอ่ะมีมานานแล้วเหมือนกันแต่ว่าทุกวันนี้พกพาได้ไร้สายด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่จะมารีวิวคือไมโครโฟนในราคาหลักร้อยจ้ะ ตัวแรกสรรหามาเลยจ้ะใช้คำว่าสรรหานะคะสรรหามาค่ะ โอเค สบาย แหม่ไม่คิดว่าจะมาถึงจุดนี้
ซึ่งเหมาะกับหนูมากเลยค่ะ คุณพี่หนูชอบร้องเพลงค่ะ
เจ็ดสิบเจ็ดบาท
เจ็ดสิบเจ็ดบาท <laughs> เปิดให้ตายก็ไม่ติด <laughs> ว้าว มีไฟด้วย เซลหญิง อารมณ์แบบเฮ้ยอยากจีบสาวตอนสามขวบแต่ผิวปากยังไม่เป็น และนี่ก็คือคาราโอเกะของเขาอ๋อมีสองเพลงน่ะ เฮ้ย มีสี่เพลงแล้วห้าแล้วเว้ย เฮ้ยเจ็ดแปดเก้าสิบผู้ชมมีสิบเพลง เจ็ดสิบเจ็ดบาทคุ้มแล้ว
ฮัลโหล
เฮ้ย ลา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 
และไมค์ตัวนี้คุณสามารถซื้อได้ในราคา เจ็ดสิบเจ็ด บาทที่ Shopee นะคะ หอยแครงหอยแมงภู่น้ำเต้าหู้ตู้สติกเกอร์ มาบริการหน้าบ้านคุณแล้วนะคะดิฉันขออนุญาตเชิญสินค้าชิ้นต่อไป
เอาละค่ะ อันนี้เนี่ยดูดีมีสกุล มันดีมาก
แปดสิบแปด บาท
ถามจริง มันอยู่ในจุดนี้แล้วเหรอ เธอเธอเธออยู่ในจุดที่เธอตกต่ำแล้วเหรอ มาเลยค่ะสำหรับเพลงนี้นะคะไป ตามพายาส้มตำ อ๋อ ฉันว่าเธออะแบตน้อยเกินไปสองมือกราบลงที่ตรงเนื้อ ที่ได้โอกาสอยู่เป็น
ไหนไหนไหน
เอ้าติดแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เพราะฉะนั้นนะคะดิฉันขออนุญาตเสื่อมต่อบลูทูธก่อนนะคะ คืออันนี้มันจะมีความดีเลย์เล็กน้อย ฮัลโหล ฮัลโหล ฮะ ฮัลโหล ฮัลโหล มามาหายหายแตงโม แตงโม แตงโม มันก็เก๋กิบกิบกิ้วอยู่แต่เสียงคือไม่เสถียรเลยตะโกนเองดังกว่าเรื่องจริง เลขที่ออก แปดแปดฟังอีกครั้งนะคะแปดแปด ชิ้นที่สามค่ะทำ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 ว้ายออกมาทางไหนวะเนี่ย ไม่ล็อกประตูบ้านอ่ะ โอ้โหอุปกรณ์สร้างความสุขให้กับสาวๆนะคะ คือการร้องเพลงค่ะอ่ะ เปิดมาจากสิ่งนี้คือเป็นแจกันตั้งโต๊ะนะคะ ไม่ใช่นะคะ ฮัลโหล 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 ว้าว
อุ้ย
เสียงก้องเหมือนที่วัดเลย ญาติโยมที่บริจาคมาแล้วนะคะ ขึ้นไปรับศาลาการประเรียนกลับบ้านได้นะคะ โอ้โห ฮัลโหล น้อยกว่านี้ได้ไหมฮัลโหล ไม่น้อยลงเลย ฮัลโหล ไม่ต่าง ฮัลโหล ไม่หาย นี่เอาไปถ่ายรูปได้เลยนะ เพราะเสียงมันก้องมาก Where do you work? Where do you work? โหอลังการ I work at school. I work at school. What can you do? What can you do? I can teach boy. I can teach girl. เฮ้ เฮ้ bye bye ไม่เป็นสไตล์เป็นแบบที่คุณ เอาอะไรวะเนี่ย ถ้าคุณเป็นคนที่ เอาเอาช่วยด้วย ถ้าคุณ ราคา
ให้ทายก่อน
โอ้ยนี่ก็สามหมื่นห้า อ๋อเหรอดูไม่จริงเลยเหรอ นี่เรียนโรงเรียนการแสดงครูง้อเลยนะ ดูไม่จริงเลยเหรอ
ใกล้เคียงใกล้เคียงสองร้อยสิบบาท
จริงขึ้นมาอีก สามหมื่นห้าใกล้เคียงใกล้เคียง ราคาจริงเท่าไหร่สองร้อย สองร้อยกว่าบาทเองใช่ไหม
สองร้อยสิบบาทค่ะ
สองร้อยสิบบาท ดีชอบ รู้แล้วทำไมทำไมอันนั้นน่ะถึงราคาตก เพราะมันมีสิ่งที่ใหญ่กว่าไมโครโฟน
สามร้อยหกสิบเก้าบาท
สามร้อยหกสิบเก้าบาทบอกราคาล่วงหน้าเลยแล้วมาดูว่ามันคุ้มค่ากับสามร้อยหกสิบเก้าโอ้โห อะไรนี่คือไฟรถทัวร์หรือเปล่า
The Bluetooth device is ready to pair.
อื ม เขินแทนไฟอะโอ้ปากไฟได้จ้ะฮัลโหล มันต้องอย่างงี้
Okay.
Hey one two three ไม่ได้เป็นคนที่แกแรก นะโม ตัสสะภะคะวะโต อ้าวสาธุญาติโยมสาธุโอ้โหเขามีไฟหลายสิ่ง
ฮัลโหล น่ารักอะหนูอะชอบมากเลยนะร้องเพลงอะ
แม้ว่าวันนี้เธอจะ
เจ็บหัวไปหมดแล้ว
แต่ถ้าเป็น call center นะคะ มันก็จะต้องเป็นแบบ
ภาษาไทยกดหนึ่งและตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ก็คือรายการชอบตามปีวันนี้ก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าถ้าไม่มีเงินก็จะซื้อนะคะ ขอบคุณค่ะ
ฮัลโหล เฮ้ยใหญ่กว่าเดิม สนุกเกินไปหรือเปล่า ฮัลโหล ฮัลโหล เสียงเหมือนใครอะ เสียงเหมือนพี่โยกเย่
คุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าค่ะบอกเลยนะคะว่าอันนี้มันดีมากเลยค่ะ อันนี้เสียงตัวเองค่ะไม่ใช่เสียงไมค์ค่ะ
ไป ไป
ถ้าแอบเล็งแม่ดันกระแตงเอาเมียมาด้วยจะได้ความรอจะได้ความรวย จะใช้ความสวยให้เป็นตาแห่โอ้ยอันนี้ดีอ่ะ
ลูกค้า สามร้อยหกสิบเก้า บาท ได้ไฟคอนเสิร์ตชุด home theater ได้เพื่อนอีก ห้า คนที่พูดคนเดียวแล้วเหมือนคุยกับใครก็ไม่รู้ตอบโจทย์ ฉันรักตัวนี้มาก วิ ครูลูกเสือชอบมากเลย
The Bluetooth device is ready to pair.
เสียงเดียวกันเดียวกันใครที่สามารถไปสืบได้ว่าคนที่พูดว่า the Bluetooth as you have two pairs เนี่ยคือใคร หนูให้รางวัลเลย ห้า บาท ฮัลโหล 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 ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกาย หาผู้ชาย ไม่มี เมื่อคืนฝันดีนาตก ฝันฝันว่าพบ ด้วยความสามารถของดิฉันนะคะและทีมงานก็เชื่อถือเหลือเกิน มาวันเพ็ญ
เดือนสิบสองน้ำเต็มตลิ่ง
สิบสอง ขนอง โอเค คุณไม่ต้องร้องเสียงเพี้ยนค่ะ ไม่ได้เพี้ยนแค่ทำนองนะคะจังหวะก็เพี้ยนค่ะ คุณลูกค้ารู้ไหมคะว่าไมค์นี้มันเป็นไมค์สำหรับผู้ชายค่ะ และไมค์นี้เป็นไมค์สำหรับผู้หญิงค่ะ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำขนองเต็มตลิ่ง
เราจึงหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
เอาเด็กมา
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงคนแก่มาลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง
ว้าว ไมค์วิเศษ มันก็ดีนะสำหรับตัวเนี้ย แต่อันนี้อ่ะมันไม่สุดใจไก่ตอนนึกออกปะมันไม่เหมือนแบบอันเมื่อกี้ที่มันเออกระเลิกดีอะไรเงี้ย นี่นะคะเมื่อกี้ก็รีวิวไปทั้งหมดแล้วนะคะสำหรับไมค์ในรูปแบบต่างๆนะคะ ถ้าต้องตบมือให้สามชุดนะคะ ก็ต้องยกให้ แทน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 ก็คือ แทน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  อันนี้ค่ะ บอกเลยว่าเลิฟสุดหัวใจนะคะ แบบไม่เคยคิดว่าจะมีสิ่งที่ดีแบบนี้บนโลกใบนี้นะคะคุณอยากจะเป็น chipmunk อยากจะเป็นพี่ยกเยอยากจะเป็นเออ call center อยากจะเป็น จี พี เอส อยากจะเป็น Google Map เป็นได้ทุกสิ่งนะคะที่ฉันให้ตัวนี้หนึ่งล้านคะแนน
ขอบคุณสำหรับรางวัลนะคะ เนื่องในเอ่อการที่ได้เป็นตัวแทนไมโครโฟนออกมาพูดขอบคุณ อยากจะบอกว่าขอบคุณทุกคนที่ไว้วางใจแล้วก็ให้โอกาสได้เกิดมาเป็นไมโครโฟนค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้ววันนี้การรีวิวไมโครโฟนของเราได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ส่วนสลากกินแบ่งรัฐบาลรอบหน้าจะออกเลขอะไรเราติดตาม และรอบหน้าคุณลูกค้าอยากจะให้เราไปสรรหาอะไรมารีวิว สิ่งนั้นจะมีประโยชน์หรือไม่ ดีหรือไม่ เราจะเป็นหนูทดลองให้เองค่ะ ใครอยากได้อะไรให้คอมเมนต์เอาไว้ เดี๋ยวเราจะไปซื้อมาให้และรีวิวให้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ว้าว หลีดมือ
ไปจ้ะ และพิเศษมาก ๆ นะคะสำหรับช้อปตามปี้เทปนี้เรามี voucher มาแจกด้วยค่ะ เพียงแค่คุณนะคะ คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ ว่าในคลิปนี้คุณชอบไมค์คาราโอเกะอันไหนมากที่สุดค่ะ และตอนนี้อยากจะเอาไมค์คาราโอเกะไปร้องเพลงอะไรมากที่สุดจ้ะ คอมเมนต์ที่โดนใจ สาม คอมเมนต์ รับไปเลย voucher สาม รางวัล